ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ซื้อเกมราคาถูกนะครับ เป็นเว็บไซต์ cdkeys นะครับผมให้เรา search ในที่ Google นะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ cdkeys นะครับให้กดมาที่ลิงก์แรกนะครับโอเค อันดับแรกให้เราไปสมัครนะครับผมถ้าใครยังไม่มี ID ให้ไปสมัครแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับเข้ามาก็หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้เขามี flash sale อยู่นะครับ 24 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันมีอะไรกันบ้างในเกมในนี้นะครับอ๋อ มี Arc Rider นะครับ ราคา 900 นี่ลดราคาอยู่นะครับ ของ Steam ทั้งนั้นเลย อ๋อ มันมีแต่เกม PC นะครับ มาในส่วนของตรงนี้นะครับ คีย์เกมที่เราจะซื้อในวันนี้พอดีผมอยากเล่น Red Dead Redemption 2 นะครับ ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็เลยอยากจะมาลองเล่นสักหน่อย พอดีวันนี้จะมาซื้อคีย์ผ่านเว็บไซต์นี้ก็เลยจะมาแนะนำด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีคีย์ของเป็นเกม PC นะครับ แล้วก็ PlayStation Xbox แล้วก็ของ Nintendo ด้วยนะครับ เราจะซื้อ Red Dead ใช่ไหม ผมก็พิมพ์ search หานะครับ Red Dead นี่ เจอแล้วนะครับ มี แบบ ตัวของ Ultimate Edition แล้วก็เป็นตัวธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงโลโก้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นโลโก้ของ Rockstar นะครับ ตรงนี้มันจะคือโลโก้ที่บอกว่า คีย์ที่เราจะซื้อไปจะสามารถไป Activate หรือ Redeem ได้ใน ตัวของเว็บไซต์หรือตัว Launcher ของ Rockstar นะครับ ตัวนี้จะใช้กับ ของ Steam ไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เห็นไหมเกมนี้ Command นะครับ จะใช้กับ ตัวของ EA นะครับ แล้วก็นี่ถ้าเป็น Steam จะเป็นรูปโลโก้ของ Steam นะครับ เป็นเกม Metro นะครับ ก็ผมจะมาซื้อ Red Dead นะ วันนี้ก็จะเป็นสาธิตการ Redeem Code ของ Rockstar แล้วกันนะครับ ผมก็กดเข้ามาดูเกม Red Dead นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เราดูตรงนี้ก่อนว่าเขาเขียนว่า in stock นะครับ ก็คือโค้ดตรงนี้มีขายอยู่นะครับ อยู่ในสต็อก แล้วก็เป็น Digital Key Code นะครับ แล้วก็เขียนว่า Activate in Thailand นะครับ ก็สามารถใช้ในไทยได้นะครับผม ถ้ามันตรงนี้มันขึ้นเป็นกากบาทสีแดงหรือบอกว่าไม่สามารถใช้ในไทยได้เราอย่าไปซื้อนะครับ เดี๋ยวมันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างสมมติว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นแบบ standard ใช่ไหมครับ ผมเลือกตัว Special นี่มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับว่า sold out นี่ sold out ตรงนี้นะครับ คือโค้ดไม่มีนะครับ เราซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้เขาก็จะเขียนบอกactivate ในไทยได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันหมดไปแล้วนะครับตรงนี้ตัว Ultimate ก็มีในสต็อกเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับตัวธรรมดาเลยนะครับ สมมติว่าผมจะซื้อใช่ไหม อันนี้มันคือ ตัว PCWW อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ ให้เราเลือกให้มันเป็นตัวนี้ ผมจะซื้อตัว Standard โอเค แล้วเราก็ อ๋อ ตรงนี้มีตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่าวิธี Redeem Code ของ Rockstar นะครับ ให้เรากด Click here for activation นะครับ เขาก็จะมีบอกขึ้นมาตรงนี้นะครับ หน้าต่าง ให้เราไปดาวน์โหลดตัว Launcher ของ Rockstar นะครับ กดตามลิงก์นี้ สมมุติว่าถ้าใครยังไม่ได้มี ID ของ Rockstar นะครับ ให้ไปสมัครแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวของผมผมมีแล้วนะครับ แล้วก็ให้กดตัวคำว่า get launcher ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราดาวน์โหลดนะครับ มันจะเขียนว่า download for Windows นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปติดตั้ง แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าของผมทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ผมจำรหัสไม่ได้ ผมก็เลยจะไม่ทำให้ดูใหม่นะครับ ผมไม่อยากไปล็อกเอาท์ออก <laughs> เดี๋ยวไปนั่งงมหารหัสอีกนานนะครับ เสร็จปั๊บ แล้วก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ลงไปนะครับ เขาก็จะมีบอกวิธี redeem ตัวเนี้ยผมจะให้ดูว่าอันนี้มันราคา 442 บาทใช่ไหมครับ จากราคาเต็ม 2,600 นะครับ ผมจะให้ดูใน Steam ว่าตอนนี้ราคาใน Steam มันเท่าไหร่นะแล้วก็เปิด Steam ขึ้นมานะครับ นี่ Red Dead Redemption 2 นะครับ ราคาตอนนี้คือ 1,899 บาทนะครับ ซึ่งราคาแพงมาก2-3 วันก่อนนี้ผมเห็นเขาลดราคาใน Steam มันเหลือประมาณ 600 650 นิดๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ยังแพงกว่าในเว็บไซต์นี้อยู่ดีนะครับ เว็บไซต์ CDKeys ที่ผมจะมาซื้อในวันนี้นะครับ ผมจะซื้อใช่ไหม ผมก็กด buy now เดี๋ยวนะ มีข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า อ๋อโอเค ไม่มีนะครับ กดตรงนี้ buy now นะครับ รอไปก่อนให้มันหมุน โอเค ขึ้นมาหน้าชำระเงินนะครับ ให้เราเช็คดูก่อนนะครับผม ตรงนี้จะเขียนว่า order summary นะครับ เป็น Red Dead Redemption 2 PC Rockstar นะครับผมต้องดูตรงนี้นะว่ามันเป็น PC หรือเปล่า เพราะว่าผมจะซื้อไปใช้กับ PC นะครับ ราคา 442 บาทนะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ discount code ผมไม่แน่ใจ gift card อันนี้น่าจะซื้อให้เพื่อนนะครับผม อันนี้ราคารวม ตรงนี้ payment นะครับ เขาให้เลือกประเทศที่เราอยู่ที่เราจะชำระนะครับ ตอนแรกเขาจะเลือกเป็นของอเมริกาให้ก่อนนะครับ ให้เรามาเลือกหาประเทศไทยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอเมริกา มันจะมีให้จ่ายเงินแค่อันนี้น่าจะเป็น credit card นะครับผม Pay by card นะครับ แล้วก็ผ่าน PayPal นะครับผม แล้วก็ Pay by card อีกเหมือนกันนะครับ เป็นพวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าใครมีแอป True Money หรือมีบัตรเครดิตที่มันอยู่ใน True Money ก็ผมคิดว่าน่าจะใช้ตัวนั้นได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ซื้อผ่าน PayPal นะครับ ที่เราต้องเติมเงินเข้าไปใน PayPal แต่ว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียม มันก็จะบวกเพิ่มไปอีกนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์เขาอัปเดตแล้วก็พัฒนามาแล้วนะครับ มีให้เลือกประเทศไทยนะครับ พอเราเลือกประเทศไทยเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีช่องจ่ายผ่านพร้อมเพย์ขึ้นมาให้เรานะครับ นี่ตรงนี้สะดวกมากนะครับ มีพร้อมเพย์ขึ้นมา แล้วก็กด buy now ตรงนี้นะครับ รอให้มันโหลดก่อนมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เป็นหน้าสแกน QR code นะครับ แล้วก็มันจะเขียนบอกว่า QR code จะหมดอายุใน 3 นาทีนะครับ เราก็มาเช็คดูก่อน ราคาก็จะเป็น 447 บาทจุด12 สตางค์นะครับผม เหมือนอันนี้น่าจะเป็น VAT หรือค่าธรรมเนียมสักอย่างนะครับ บวกมา 4 บาทก็ไม่ได้แย่นะครับ เราก็เช็คดูนะครับ อันนี้มันจะเป็นอีเมลนะครับ อีเมลของเราที่ใช้ล็อกอินสมัครไว้ แล้วก็ payment ID ตรงนี้ก็จะเขียนบอกชื่อนะครับ เป็นเกม Red Dead นะครับ ภาค 2 ผมก็จะสแกนจ่ายเลยละกันนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็สแกนจ่ายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ในมือถือของผม แต่ว่าโอเค มันขึ้นว่า payment complete นะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้นะ เอ้ย เราไม่ต้องกด มันก็จะเด้งมาให้หน้านี้เรานะครับ ก็จะขึ้นบอกorder number นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ปุ๊บ ราคา 400 โอเค แล้วก็จะมีคำว่า get your key นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ เขาให้เราเช็คดูอีกทีนะครับ ว่าไอ้ที่เราซื้อมันถูกหรือเปล่านะครับ นี่ให้เราเช็คดูนะครับ Rockstar Worldwide Region Worldwide นะครับ 1จำนวน 1 เกม Red Dead ภาค 2 นะครับ ตัว Rockstar Launcher โอเค แล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ I have checked all the information is correct นะครับ เช็คให้มันถูกนะครับ แล้วก็กดคำว่า get code นะครับ แล้วก็โค้ดมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราก็กด copy code นะครับ ปุ๊บ ทีนี้มันเป็นของ Rockstar ใช่ไหม ผมโหลดแล้วก็ติดตั้งตัว Launcher มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เปิดตัวของ Rockstar ขึ้นมานะครับ เขามีวิธีบอก ผมน่าจะเปิดให้ดูไปแล้วนะ ใช่ไหม หรือยังนะครับ ผมเปิดไปแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเปิดมาดูใหม่แล้วกัน ตรงนี้กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เขาให้เราเข้ามาตรงโลโก้ Rockstar นะครับ แล้วก็กดคำว่า redeem code แล้วก็เอาโค้ดมาวางตรงนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้ของผมก็ล็อกอินของ Rockstar เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนโลโก้ให้เป็น Arthur นะครับ นี่ใน Rockstar นี้ผมมีเกม Bully อยู่นะครับ นี่ Install now ผมซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็กด redeem code นะครับ แล้วก็เอาโค้ดมาวางปุ๊บ แล้วกดเช็ค นี่เขาก็ขึ้นสีเขียวนะครับ โค้ดผ่านนะครับ แล้วก็ให้เราติ๊ก I understand นะครับ แล้วก็กด redeem โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กด close ออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันจะดาวน์โหลดได้ไหมฮึบอันนี้ไม่ใช่ นี่กดขึ้นให้ install แล้วนะครับ สามารถใช้ได้นะครับผม แล้วก็ผมก็จะติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้ง โอ้โห เกม 120 กิก ย้ายไปไว้ได้ดีดีกว่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นการแนะนำเว็บไซต์ซื้อเกมราคาถูกอย่างเว็บไซต์ CDKeys แล้วก็สาธิตการซื้อให้ดูเลยนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ